หมั่นสังเกตรถของคุณเองนะฮะหม้อน้ำรั่วขับต่อได้ไหมค่อยๆเทน้ำลงไปแล้วสังเกตอาการก่อน สวัสดีครับผมช่างป๊อปอ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับวันนี้เราอยู่ในช่วงของรถทริคนะฮะ หากน้ำในหม้อน้ำของคุณแห้งนะครับทำให้เครื่องยนต์ร้อนจัดนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายสูงนะฮะและก็เป็นเรื่องใหญ่กันเลยทีเดียวดังนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนสังเกตนะครับ ในเรื่องของ เข็มวัดความร้อนแล้วก็ รูปธงสีแดงนะฮะในรถของคุณนะครับ วิธีแก้ไขเบื้องต้นหากหม้อน้ำของคุณรั่วนะครับวิธีที่1นะฮะ หาที่จอดรถนะครับ ชิดซ้ายไปเลยนะครับเปิดไฟเลี้ยวนะฮะแล้วหาที่สว่างแล้วก็ผู้คนพลุกพล่านหน่อยนะฮะเพื่อจะเป็นการปลอดภัยนะครับหากคุณทำได้นะครับวิธีที่2นะฮะ ถ้าลงมาจากรถได้นะครับผมอยากให้ทุกคน เปิดฝากระโปรงรถ ก่อนนะฮะเพื่อระบายความร้อนครับผม ข้อที่3นะฮะผมอยากให้ทุกคนนะครับรอให้เครื่องเย็นก่อนนะพอเครื่องเย็นเสร็จแล้วนะครับทุกคนเปิดฝาหม้อน้ำถ้าหากทุกคนกลัวร้อนนะให้ใช้ผ้า นะครับวางบนฝาหม้อน้ำแล้วเปิดนะครับ แล้ววิธีที่4นะฮะค่อยๆเทน้ำลงไปแล้วสังเกตอาการก่อนนะครับสังเกตอาการก่อนนะเน้นย้ำนะฮะว่ามีหม้อน้ำรั่วส่วนไหนของหม้อน้ำเยอะไหมถ้ารั่วนิดเดียวเราอาจจะสามารถไปต่อได้ แต่ถ้าหากรั่วเยอะ ผมอยากให้ทุกคนโทรหาช่างเลยนะครับหรืออู่ใกล้เคียง search ใน Google ดูก็ได้นะฮะ ส่วนต่อมานะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ดูแลนะครับแล้วก็หมั่นสังเกตรถของคุณเองนะฮะว่ามีอาการสมบูรณ์ไหม นะครับแล้วก็ควรจะเปลี่ยนคูลแลนต์หรือน้ำยาหล่อเย็นให้ตรงตามระยะนะครับสุดท้ายเลยอีกเรื่องหนึ่ง ผม ฝากช่อง ของ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ด้วยนะครับในช่วงของ รถทริคนะฮะ